ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเดิน Window Shopping ห้างกัน เบียร์กับกัสเขานั่งรออยู่ นี่ Auntie Anne's Window Shopping จริง ๆ นะเขาซื้อของไม่ได้ เดินดูได้ทางผ่านทาง window เลย จะพาให้ดูว่าจริงๆอะห้างเนี่ย Zara ใครอยากจะดู Zara ก็มา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ off นะครับ สังเกตว่าร้านถูกปิดประตูอยู่ ข้างหน้านี่เห็นไหมสีแดงๆ Uniqlo Uniqlo นี่ สบายนะครับ เดินห้างแบบ ปกติอะต้องต้องลุ้นกันว่าจะมีที่จอดรถหรือเปล่า Uniqlo อ่ะ เล็งไว้ก่อน อยากได้อะไร
ห้างนี้มันเป็นสามห้างรวมกันนะเป็นห้างใหญ่สี่ห้างเลยนะ Nordstrom เจ ซี Penney Macy's แล้วก็ ninety-nine Ranch แต่ว่าไอ้ส่วนข้างนอกอ่ะส่วนพลาซ่าที่เขาให้เช่ามาเปิด วันนี้จะมากินร้านชื่อไฮเดเหลา อันนี้ Adidas เห็นไหมคือคือเขาปิดแต่เขาเปิดเปิด ad เปิดอะไรไว้ เราเข้าไม่ได้ ช่วงนี้คงห้างแตกแล้วแหละ แต่ว่าพอดีเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่มีแค่ Black Friday แล้วมี Wonderful Monday ด้วย เป็นการขายออนไลน์ โอ้โห ไม่เคยเดินห้างคนเดียวนี้เลยฝันมานานแล้ว นี่ก็อะไรเนี่ย ชิโนะคุนิยะ อ่าร้านหนังสือญี่ปุ่น อะไรเนี่ย Jacuzzi Paris อ่าเสื้อผ้าเด็กนะครับ บอมบอมแบรูท Potato Corner ก็มี Potato Corner ของพีทพัชระเนี่ยมาเปิดที่นี่ด้วย แต่นี่น่าจะเป็นของฟิลิปปินส์ เออ Potato Corner อ่า Site is now closed เห็นไหมมันรู้ขนาดนี้เลยเนี่ยคอย observe เนี่ย อันนี้ให้ให้ Apple ไอ ดี Verify นี่ไม่ขายของ นี่ข้างหน้านี้เขา Echo เดี๋ยวเราจะพาไปดู See's Candy กันเราชอบ See's Candy มาก ปกติ See's Candy นี่เขาจะให้ชิม ก็ Sunglass Hut คืออะไรไม่รู้ นี่ ข้างหน้าเป็นร้าน Gap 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 เอ่อเสื้อผ้านี่แหละ มีคนทำความสะอาดอยู่ ไม่รู้เขาจะด่าเราหรือเปล่าชะลอก่อน นี่ก็ Auntie Anne's ไอ้ Pretzel อ่า Pretzel แต่นี่อีกยี่ห้อหนึ่งยี่ห้อ Wetzel Pretzel ไม่ใช่ Auntie Anne's Dairy Queen มีคนเขามองเรามาละเดี๋ยวเดินหลบก่อน เขาก็จะไม่ยุ่งหรอกเพราะเขาไม่รู้ว่าเป็นใคร อ๋อเขา เขาขับทำความสะอาดอยู่ ขับวนทำความสะอาดไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเดินวน Summary Bakery อันนี้คือตู้ที่เขาชอบมาก Gumball เนี่ย Forever twenty-one ก็ปิด นะก็ปิดนี่คือห้างต่อห้างนะครับ แล้วก็นี่ Gold Gym จิมที่นี่มันจะมี สอง อันที่ดังๆ คือ twenty-four Fitness กับ Gold Gym Gold Gym นี่ Arnold Schwarzenegger เขา เป็น Gold Gym เป็นเป็นเป็นจิมที่ Arnold Schwarzenegger เขาเขาทำมา แล้วก็มันเป็นจิมของแคลิฟอร์เนียที่เวนิสบีชเลย อ่านี่ See's Candy ร้านของ Warren Buffett นะครับ ก็ถ้าเข้าไปร้านนี้เขาจะให้ชิมทุกอย่าง แล้วก็ชิมชิมชิมไปอะแล้วก็ซื้อเป็นร้านที่happy มาก เขาบอกว่าถ้าวาเลนไทน์เนี่ยคุณซื้อช็อกโกแลตยี่ห้ออื่นเนี่ย มันไม่โอเค ต้องซื้อ See's Candy เมียจะชอบ ผมก็ชอบมาก See's Candy มีมีบูธด้วย See's Candy บูธ ปิดวะเนี่ย นี่อะไรเนี่ยรอดีเวน มีโปเกมอนเด็กที่นี่ก็ชอบโปเกมอนมากเลยนะ มีวันพีซด้วย มาเนคิเนโกะ เดี๋ยวเดินกลับไปหากัดกับเบียร์ละ Kids Foot Locker นี่ก็เป็นนี่มีพิกาจูด้วยเห็นไหมเด็กที่นี่เขาชอบโปเกมอนมากมันมีภาคภาษาอังกฤษด้วยเอลลี่กับเคคอลลินเนี่ยเขาแบบโปเกมอนโปเกมอน watch watch โปเกมอนเลย อันนี้คือร้านที่เราจะทำ Chinese American History Scan Here อันนี้ชื่อร้าน Chinese American Museum พอดีเมืองนี้มันเป็นเมือง เอ่อ Taiwanese town นะ แต่ Taiwanese เขาก็เรียกตัวเองว่า ว่า Chinese เหมือนกันนะเพราะเขาเรียกว่า One China เป็นตรงนี้ by China อืม Stop Asian Hate นั้นเมืองนี้ปลอดภัยแน่นอนมีของคน Asian เยอะมาก ก็เดี๋ยวจะเดินครบละ จี เอ็ม ซี นี่ ข้างหน้ามันเป็นร้านวิตามิน ถ้าใครอยากได้วิตามินส่งไปไทยก็บอกบอกได้ เดี๋ยวพยายามหาทางส่งไปให้ แต่ที่เนี้ยที่ถูกมากจริงคือโค้ชเลย บอกเลยเนี่ยถ้าวันไหนมีใครอยากสั่งโค้ชเยอะๆเดี๋ยวไปที่ outlet ไปซื้อให้ อันนี้ร้าน อ๋อ รถโมเดลของเล่น ห้ามกัดผ่านเลยเนี่ย นี่ก็เป็นร้านเด็ก ร้านเบสบอลนะ โอเค ข้างในก็เป็น Macy's Macy's ก็เหมือนเป็นห้าง จะมีคนอยู่คนนั้นน่าจะไม่เปิดหรอวะ ไม่น้องมันไม่มีคนเดิน น่าจะมาเคลียร์สต็อก โอเค ก็กลับที่นี่ละแล้วเราก็คริสต์มาส เบียร์กัด Are you ready? We can go out. ก็นี่อยู่ Macy's วัน Thanksgiving นะ ปรากฏว่า ห้างไม่เปิด วันนี้ห้างไม่เปิด มันเป็นวันหยุดเขาก็หยุดด้วย เดี๋ยวคงเตรียมตัวเพื่อ Black Friday พรุ่งนี้ ก็ Thanksgiving อะไรคริสต์มาสอะไรเงี้ยเขาจะปิด ทีนี้ พอดีมันมีคนอยู่ข้างใน เราก็เลยเปิดประตูเข้ามาได้เฉยเลย แล้วพอเราปิดให้คนอื่นเข้ามาไม่ได้ เราก็เลยอยู่ข้างในเนี่ย แต่ว่ารู้ละว่าเดี๋ยวมันจะมี shopping mall ข้างนอกเปิดพอดีวันนี้มากินข้าววันเกิดแอลลี่เป็นไหที่เรา ได้ ได้ได้ห้างส่วนตัวเลยวันนี้ เอ้ยเจ๋งมาก ก็ ผิดจังหวะอีกแล้วครับ หลังจากดูดูหนังคนเดียววันนี้มาเดินห้างครอบครัวเดียว เบียร์ ผิดจังหวะวันนี้เดินห้างครอบครัวเดียวเป็นห้างส่วนตัวเลย สบายเลยไปตรงไหนก็ว่ากันไปพี่กัดหลบครบเดี๋ยวเอาปอเห็น โอเคครับ
They're cleaning. She's cleaning. เขามาเตือนบอกว่าเฮ้ยเดินไม่ได้นะห้างปิดแล้วพอดีเดียแอบไปเดิน เนี่ยเดี๋ยวตำรวจเขาก็จะเดินไปทักเดียละเห็นปะเขากำลังชวนเดียเดิน เสร็จแล้วเดี๋ยวดูว่าตำรวจเขาจะทำอะไรกับเดีย ก็โอเคแหละ เดินมาคนเดียวตำรวจก็มาเตือนเป็นประสบการณ์นะครับ หรือรปภก็ไม่รู้ น่าจะเป็นรปภแหละ เขาบอกเออ I just let you know that you cannot walking around, the the shop is closed. เออ ก็ the mall is closed ก็ ก็ดีครับ ดูซิว่าเขาจะไปแซบเบียร์ไหมหรือจะไปไหน ออก ออกไปแล้ว โอเค เบียร์ก็ยังเดินสบายใจเชียบไม่รู้เรื่องเลย มาไล่ละ เป็นไงช็อปได้อะไรบ้าง
มันปิดทุกร้านเลยอ่ะแต่บอกจะบอกว่าซาร่าพรุ่งเนี้ยลดสี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็
ก็ รปภเขามาไล่แล้วบอกว่า
ไนกี้สี่สิบเปอร์เซ็นต์
เดินไม่ได้เออ
แล้วก็หลายๆแบรนด์เราขึ้นเต็มเลย
โอเค ไปละเขาไล่แล้วต้องไป